ศิษย์เก่านเรศวรใช่ครับ
ส่วนร่วมใจ ครับผม
อ๋อ มีสองบัญชีเลยนะคะ
ครับ ครับก็เอ่อเลขที่บัญชีของนเรศวรกู้ชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาย่อยมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับหกสองศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สามสอง ห้าเก้าเก้า แปด ครับ
ค่ะ
ส่วนเอ่อโครงในส่วนของศิษย์เก่านเรศวรรวมใจนะครับก็เป็นบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยครับสาขาถนนสิงหวัฒน์ชื่อบัญชีสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเลขที่บัญชี หกสี่สี่ ศูนย์ สองเจ็ดเจ็ด สองแปดหก ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเป็นสื่อกลางให้คุณผู้ชมอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้หมายเลขบัญชี ก็ให้โทรศัพท์มาสอบถามได้ที่ เอ็ม เอส เอส Cable ที วี นะคะหรือจะติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวรก็ได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีน้องเขาน่าจะเล่าให้ฟังได้
ได้
อ่ะ
ในเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับลงพื้นที่ไปยังไงบ้าง
ว่าเรา เราทำอะไรบ้าง
ลงพื้นที่ไปยังไงบ้าง
กิจกรรมยังไงบ้าง
ใช่ครับ
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ใช่ครับในในส่วนของระดับนิสิตเองหรือว่าบุคลากรเองที่ช่วยกันในมหาวิทยาลัยนะครับก็มีหลายภาคส่วนนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของของเราเองที่ตั้งขึ้นมาเป็นศูนย์ก็คือนเรศวรกู้ชาติ
ค่ะ
ครับ
สู้ภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ยังมีเด็กมนร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็เป็นการ
ครับ
โอ้นะ
ร่วมมือของสโมสรนิสิต
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกทั้งนะครับสโมสรนิสิตต่างๆ ก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับอย่างเช่นอ่าคณะพยาบาล
อือฮึ ค่ะ
นะครับ หรือคณะเภสัชนะครับ ก็ได้เข้าไปที่บางระกำนะครับก็เอายาเข้าไปแจกจ่ายแล้วก็สอนวิธีการใช้ยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่
อืมนะ
แล้วก็อีกอย่างก็จะมีของคณะเกษตรนะครับแล้วก็คณะสังคมนี่ก็ช่วยเหลือในด้านกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ก็ไปช่วยกระสอบไปช่วยกรอกกระสอบทรายครับ
กรอกกระสอบทรายโอ้โฮเนาะ
อืมใช่
เด็กนักเรียน
อย่างน้องวา
ใช่
เออ
ริศนี่ลงพื้นที่ไปหลายที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
ประทับใจหรือว่าเห็นเหตุการณ์อะไรที่แบบว่า
เออนะ
ต้องจดจำอะครับ มีมีที่
อ๋อประทับใจที่ประทับใจเลยนะครับก็คือว่าจากจากที่ไปช่วยมาหลายครั้งนะ
จำได้ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือก็มีอาสาสมัครที่เขาคอยไปช่วยเหลืออยู่
อืม
นะครับก็ลองได้ได้ลองคุยกับเขานะครับเขาก็เขาลองลองคุยกับเขาเหมือนกันนะครับว่าพี่ครับพี่มาช่วยตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ได้ทานข้าวหรือยังนะครับ
อือฮึ อืมนะ
อืม
พี่พี่เขาก็ตอบมาว่าก็ไม่เป็นไรครับน้องเดี๋ยวอีกสักพักคงได้ทานแบบเนี้ยเขาก็ช่วยกันเหมือนกันครับคือตั้งแต่ขนถุงยังชีพแล้วก็ช่วยเหลือประสานงานต่างๆครับ
เออ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ๆ
ก็เป็นเป็นที่ประทับใจว่าคนไทยคนไทยไปช่วยเหลือกันจริงๆ
คือ
ก็อย่าง
แล้วก็
ไม่ทิ้งกัน
ที่บอกไงอย่างคุณเอว่า
ใช่ครับ
อือฮึ
เราไปให้กำลังใจคนที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้ว แต่ว่าคนที่ไปช่วยเขาเนี่ย
ค่ะ เออ
มันก็ต้องมีการสร้าง
ยิ่งกว่าอีกนะ
ใช่ครับ
กำลังใจด้วยกันใช่ไหม
ยิ่งกว่าอีกนะใช่
ต้องสร้างกำลัง
อาจารย์
ๆ
ใจซึ่งกันและกัน
ถามนิดหนึ่ง
ตรงนี้มีมีวิธี
นะครับ
ค่ะ
การให้กำลังใจกันเองยังไงบ้างครับอาจารย์
เออนั่นแหละสิ เพราะว่าทำงานก็เหนื่อยหนักกันทั้ง
เออ
ครับ
คู่นะคะ
ครับครับ
แล้วบางทีแบบบางคนถ้าช่วยหนัก ๆ เข้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเหมือนกัน
คืองานในหน้าที่เนี่ยก็ก็เยอะอยู่แล้วนะแต่ต้องมา
ก็ทำอยู่แล้ว
จริงๆ
ค่ะ
ทำงานตรงนี้ด้วย
แล้วถ้าถ้าได้ลงไปเห็นนะครับความ
ครับครับครับ
อะฮะ
ลำบากบางครั้งเนี่ยความเหนื่อยมันหายไปครับ
อืม
อ๋
หลังจาก
อืม
อ
ที่เรา
แหม เขาเรียกว่าจิตอาสาจริง ๆค่ะ
ครับใช่ครับพอเรามองเห็นปุ๊บว่านั่นคือสิ่งมันมีคนที่ลำบากกว่าเราจริงๆ
เออใช่
ครับครับ
นะครับนั่นคือความเหนื่อยที่เรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราทำงานกันเหนื่อยมากมาย
นะคะ ค่ะ
มันหายไปเลยนะครับ
แต่ แต่ไป พอไปเห็นความเดือดร้อนของคนอื่นเขาเนี่ย
ใช่
ของเราเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว
มันมันกลายเป็นเรื่องเล็กเลยครับผม
นี่นะคะ ต้อง ต้องคิดอย่างงี้ดูอย่างงี้ไว้นะคะ
ครับ ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะที่หน่วยงานที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ทอดทิ้งหรือว่าไม่ได้ลืมเลือน ในขณะที่เพื่อนๆต้องบอกว่าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ครับ
ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน อันนี้จะลงไปช่วยเพื่อนๆแถวนั้นบ้างไหมคะ <chuckles>
ก็ก็อย่างที่อาจารย์ได้ ได้ ได้บอกนะครับว่าประสานงานกับกรมทหารราบที่
ค่ะ
สิบเอ็ด
อือฮึ
ครับ
นะเพราะว่าที่นั่นเขาก็ อ่า อยาก อยากร่วมงานกับทหาร เพราะว่าเขาเร็ว
เออ
แล้วก็เขากระจายช่วยกระจาย
ใช่ๆเขาเข้าถึงพื้นที่ด้วยเนาะ
ใช่ครับก็ตอนนี้ประสานกันอยู่
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ ที่อาจารย์ไปก็เป็นของศิษย์เก่านะครับ ก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ของนเรศวรกู้ชาติก็จะไปเหมือนกัน
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ยังอยู่ในส่วนของการประสานงานว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ทหารราบที่ สิบเอ็ด ก็น้ำเพิ่งเข้า ก็จะย้ายเหมือนกันว่าจะไปที่ไหน
ค่ะ โอ้โฮนะน้ำก็เพิ่งเข้าตรงนี้อีก
นะครับก็ต้องต้องติดตาม ครับ
อะ นะคะให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะ มาช่วยกันบริจาคสิ่งของนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตรงนี้ดีกว่า อะอาจารย์ประชาสัมพันธ์นิด
ครับผม
ครับผม
นึงค่ะ
ครับ ก็ อ่า ช่วง ช่วงตั้งแต่ช่วงนี้ไปอะนะครับอ่า
ค่ะ
มหาวิทยาลัยก็เปิดทำงานตามปกตินะครับ
อ๋อที่เขาประกาศหยุด
ครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด
ครับผม
เนี่ยนะ
เราไม่หยุดครับเพราะว่าเราต้อง
เราไม่ได้หยุดนะ <chuckles>
เอ่อ ทำงานบริการนะครับเพราะ
ค่ะค่ะ
ครับๆ
ว่าเรายัง ยังต้องทำงานกันอยู่นะครับ
อืม
ในส่วนของการรับบริจาคนะครับ หน่วยของเราเนี่ยก็ยัง ยังรับบริจาคอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะ
นะครับ อ่า ที่กองกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ค่ะนะคะ
หลังจากนั้นก็ตามช่องทางอื่นๆ เช่นเลขที่บัญชีที่ได้บอกไปนะครับ
ค่ะค่ะ
คาดว่าเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่ยังขาดที่ ที่ต้องการมากๆอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาคงเล่าให้ฟัง
อืม อ่ะอะไรที่
อา
ครับ
ต้องการคะนิดนึง
สิ่ง สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือว่าอาหารนะครับ
ค่ะ
ทั้งอาหารแห้ง ข้าวสาร อาหารกระป๋องนะครับ
ครับ
มาม่าพวกนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าน้ำดื่มด้วยนะครับ น้ำดื่ม แล้วก็มีทั้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับผ้าห่มหมอนก็ดีนะครับ
อือฮึ
ทุกอย่าง รองเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของยารักษาโรค
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวด ยาทั่วไป หรือว่ายาน้ำกัดเท้า
โอ้ อันนี้สำคัญค่ะค่ะ
สำคัญนะครับแล้วก็ผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิง
โอ้อันนี้ก็ต้องใช้นะค่ะ
นะครับ ชุด ชุดชั้นในของผู้หญิงด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยากันยุง นมผงเด็กนะครับสำหรับเด็กเล็กเด็กอ่อน
อือฮึ
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับ อย่างที่ของชมรมวิศวะอาสาเนี่ย ตอนนี้เขาก็ทำส้วมลอยน้ำอยู่
อื
อา
อันนี้ก็ต้องการนะครับ
ม
ต้องการไม่ว่าจะเป็นทั้งยางในรถ แล้วก็ถัง ยี่สิบลิตร
ค่ะ
หรือว่ายังไงครับ
ค่ะ
มาสร้างในส่วนของส้วมลอยน้ำ
คือพูดง่ายๆว่าใครมีอะไรก็ช่วยกันบริจาคเข้ามา
จริงๆแล้วจริงๆแล้วในมหาวิทยาลัยเนี่ย อ่า
อา
ครับ
เป็นส่วนที่ผลิตองค์ความรู้ต่างๆเราพยายามที่จะดึงองค์ความรู้ต่างๆใช่ครับมาช่วยเหลือประชาชนตรงนี้นะครับ
ใช่ คือมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
อ่า พอดีน้องพูดถึงเรื่องน้ำกัดเท้าหรือว่ายาทา
อะฮะ
ครับ
คือทางคณะเภสัชศาสตร์นะครับ ก็มีการผลิตยาอย่างเงี้ย
อ๋
อา
นะครับลงไปช่วย
อ ค่ะ
ในขณะที่ อ่า จริงๆกำลังการผลิตเราอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนโรงงาน
อาเหมือนไม่ได้เยอะเหมือนโรงงานผลิตยาที่เขาผลิตขาย
ต่างใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังจำเป็นจะต้องรับการบริจาคอยู่เหมือนกันนะครับ
อื
คือพูดง่ายๆ
มนะ
ว่าได้เรียนรู้อะไรมาก็ใช้
ค่ะ
ครับ
วิชาความ
คือ
ใช่ครับ
รู้เนี่ยมาใช้ตรงนี้เลย
ทำเองบ้างทำเองบ้างบางส่วน
ครับ ครับ
ลงปฏิบัติจริงเลย
แล้วแต่มันไม่เพียงพอไง ก็ต้องมีการขอรับบริจาคบางส่วนด้วยอะ
ครับผม แหมก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่
ใช่ครับ
ค่ะ
ติดตามรับชมอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ไม่นิ่งนอนใจนะ นะครับ รับใช้สังคมโดยเฉพาะการมีจิตสำนึกที่จะออกยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตรงนี้นะครับวันนี้ก็ต้อง
ใช่ นะคะ กับมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ใช่ครับ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดรอนุพันธ์ สิทธิโชคชัยวุฒินะครับ ผู้ช่วยอธิการบดี และก็น้องวาริชชูเกตครับ นายกองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่าน
ครับ
ครับ
เลยค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะคุณผู้ชมในช่วงน้ำท่วมแบบนี้นะคะ อยากจะฝากให้ทุกๆท่านเลยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ บ้านเราไม่เดือดร้อนแล้วตอนนี้ไปช่วยภาคกลางเถอะค่ะนะคะ ที่ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือกันอย่างหนักเลยทีเดียว คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ครับ วันนี้เราทั้งหมดนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ หลังจบรายการสองแควยามเช้านะครับ ติดตามตะลุยโลกไอทีกันนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมเทปบันทึกภาพได้อีกครั้งหนึ่งทางช่องสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ เราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการ